สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาสุขสุขคนเนาะมื้อนี้กะสาวผู้ไทยมาหาหน่อไม้คือเก้ากับน้องสาวคือเก้าเออมากับผู้เก้าเฮานี่แหละ ผู้เก้าผู้ขี้ไล่คือเก้าเฮานี่แหละเนาะนี่โอ้ยหน่อไม้นี่ กำลังเนาะ เป็นน้ำยาดแล้ว กะสิไปหาน้องสาวน้องสาวนะคะมาก่อนป้าถูกไปตัดสีได้หน่อไม้เด้อพี่น้อง นี่เนาะนี่เห็นน้ำยาดน้ำหม้อยาดนี่ คือสีกำลังอ้อนี่นะ ตอนนี้น้องก็ได้มาแล้วสองหน่อ
สองเน้ง
อ่ะอันแดงกับแดง <laughs>
เอ็ดแบบใหญ่
แถวนี้มีอ้อบอกำลังเลยแหละเนาะถ้าเป็นน้ำยาดนะนี่นะ ไปเลาะไปหาบอลหลายๆ เลาะไปหาบอลซีหลายๆไปแล้วเนาะ
กำลังเข้าค่ะนะ
ตอนนี้มาสมดอกไม้น้องสาวปลูกไว้เนาะ ปลูกไว้เอาเนี่ยเอาบ่
เออนี่แต่ทีแล้วมันบาดละ
มาแต่งหมดละ
หมดละ
เป็นโซนมัทุลีเพิ่น มัทุลีเหรอมาซาลีเพิ่น นี่นี่เนาะเห็นอะไรเห็นแล้ว กลมๆเงยๆอยู่เห็นแล้วนะ ตัวนี้ เดี๋ยวน้องเอาเสียมงัดออกเฮ้อะ
ไปเอานะเนี่ยนอมาแล้ว
เอาในนี่ปะ จั่ว เรียบร้อยหักเอาก็ได้นะคะแต่ว่าอย่าใส่น้อง นี่
เด้นี่อันหนึ่ง
โอ้ ว้ายตาดีแท้ว่า โอ้ยเขาได้เห็นอันเดียวเนาะ ถอยออกก่อน โอ้กวาดแล้วเนาะ อืม
นี่
มันกำลังอ้อจริงกำลังซุ่ม หึแก๊สรถนะ นี่แม่นบ่
แกะหาไผ่ หน่อไม้มันก็ตั้งนี้
แล้วไป
เราที่สุด
สลับมึงดู
นี่ไม่เคยได้ซักแล้วมาอาบน้ำเลย
นะอย่าว่ามันแปะแล้วมันออก ไม่ได้นะไปออกนอก
นะ นะ
ฮะ
นะนะนะ
อ้าเพิ่นยังงามก็ได้พี่น้องนี่
นี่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 
นี่ ป้าที่โชคเท้ามาเอาได้ดิเนาะ
นี่จะตุดหนึ่งอีก
ตัวหนึ่งก็ได้ปะ
นี่
นี่ <laughs> ปอดกระตาเลย โอ้มันนี่มานเว้ย ตัวนั้นกระตุดหนึ่งแล้วเพิ่นวะ เบิ่ง โอ้ยาวอยู่ยาวอยู่ตัวหนึ่งก็ได้
ตัวนี้นะ แม่นพวกเขาเอาแล้วป่ะ
อืม
เขาเอาแล้วคือที่แม่เขาแชมเอารอบก่อนนะ
อืม ตัวนี้ยังเป็นน้อยแล้วเขาไม่เอา นี่
น้อยแบบที่แกเอายำนี้นะมันอึด
อึด <laughs> มันกำลังสิอ้อนะพี่น้องนี่ กินไปนำ อาหารน้องเห่าโอ้ทางไหนก็กำลังเป็นกระตูกระตานะ เขาเจ้าก็ล่อมีได้ มีได้บาถอดแต่เจ้าของหน้าได้
คืนก็เลาะคือกันเพื่อเพื่อเขาสิ
ไปเบิดแล้วเนาะไปเลาะต่อไปเลยเลย ท้าเห็นอีก
นี่ก็เอาเกมมาเกี่ยวเอาดอกหญ้านี่ออกไปหา นี่มันรุ่นเชียว
มันแก่แล้วดิ โอ้ ทูดอกหญ้างามๆพี่น้องเลย มียองเข้าได้ยองดอกหญ้า กองดักแล้วกองดักแล้ว เห็นปะ
เห็นเห็นเห็นนี่
โอ้ เห็นเลยสิจับภาพได้อะดิ
มันหก
มันหกเกินไปเนาะ เบิ่งใหญ่เลย นะน้องสาวว่าเห็นอยู่ในไหนพุ่นแหละ อุ้ยมีเห็นซ้ำพี่น้อง นี่
ตูดมัน
เห็นอยี่บ่นั่นนั่นนั่นตัวนี้แหละ
โอ๊ย
ตัวน้อยๆขาวๆ โอ้
โอ๊ยจับเป็นทำเป็นเจน่าอีก อ่ะ อย่าจับมันอ่อน
จุ
โอ้
นี่ นี่เสือได้ละ มีได้ใช่บ่ สูดูสูสองนิ้ว
นี่
มีเห็นซ้ำ อ้าวครั้งนี้เนาะเห็นแล้ว <laughs> ใหญ่เติบเลยตัวนี้เด้อ นี่
อยู่ตายจ้า
เต็มคำ โอ้มานมานมานเห่ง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  ไปเรื่อยๆนะ เลาะไปเรื่อยๆ บุไปตามปลาเข้าน้องนะ เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วเห็นก่อนหน่อไม้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องก็เห็นแล้วก็เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย อ้าว จะมาผมเจอกันนะกันเนาะ โอ้ยจีแก่งแซ่บๆนะเบิ้งเบิ้งเบิ้งเฮาไปบุกหาเบิ้งเบิ้งก่อนเด้อ โอ้ยนี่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  นี่ โอ้ทูน้องสาวก็ยังมีมาเนาะเซมก็ยืมน้องสาว มาไวไวมาไวไวมาไวใจสีขาดแล้วนี่ โอ้โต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  น้องคอยถามหาหน่อไม้เจ้า เห็นแล้วบ่เห็นแล้วบ่
เห็นแล้วจ้า
นี่ส่งตัวแทนเข้าไปแล้วเนาะ มือปราบหน่อไม้ โอเคเลยเด้สิได้พาเพื่อนพี่น้องเบิ่งนี่ เคเอาโซๆงามๆเลยเด้อ เคเอาเป็นแว่นเป็นแว่นเด้อ โอ้ยหกหกป้าดผิวขาวๆพี่น้องเอ้ย อย่าพักซับเด้อตั้ง้สติก่อนเด้อ
เย
พร้อมแล้ว อืมเฮดตีเคดู แล้วตอนนี้ นี่พอแกงน้อยแล้วได้พี่น้อง
ไปแล้วไปแล้ว
แล้วตอนนี้ นี่พอแกงน้อยแล้วได้พี่น้อง
ไปแล้วไปแล้ว
เห็นบ่
ไปดองกับเพิ่นและโอนเหอะ สองสาม ฉันน่ะเจอโดนอีจี้กินโหอีแล้ว
<laughs> มิดอิ่มซิมนะพี่น้องก่อนี่ แล้วแล้วเราต้องไปก่อไม้เลยๆอย่างนั้น ไป
เอาว่าสุดนั้นนะ ไม่ไม่ไม่
อะไรอะไรเห็นละเห็นละ
ของเด็ด
ดิเซอดิเซอ
เห็นบ่
ฮะมีเห็นตามีเห็นหู
นี่นี่
โอ้ยพี่น้องอยู่กันไหนผู้ ป้าดิเถอะ ลองนำเสียมทุนภาเอ้ยได้ เห็นเลยเด้จะสิเห็นหุ่งนี่
ดู
ป้าหมาสุดก่อนนะมีเห็นเนาะพี่น้อง อืมอยู่กันไหนผู้ นี่เนาะนี่ เห็นอยู่บ่นี่เนาะนี่ปลายรับเสียมน้องสาวแหละ โอ้ซับไม่ได้โอ้ออกมาได้เร็วเลอบ่นี่ น้องเขาก็ค้านเขาเปิด ขาทับไป โอ้ยได้แล้วได้แล้ว นี่เนาะนี่เนาะ ได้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 จะพับจะพับ แสดง เอากระตาเรียบร้อยโอ้ยพกแกงน้อยพกแกงใหญ่แล้ว เมืดบอเมืดบอ ตาดีแต่เนาะ ไปเราต่อไปอีกชั่น
มามามา
เห็นอีกแล้วพี่น้องเห็นอีกแล้ว
กำลังไปโพส
กำลังไปพ้นผู้ป้าดิโถ
นี่
อ่า เดี๋ยวตาก่อนป้าสมงามกันเนาะผู้หญิงเห็นหน้าขาวเป็นแว่นกันเนาะนี่นะ นี่ โอ้ยขาวเอาไปลอยอยู่เนาะ
เบิ่งแกงก่อน
ไปงามๆดู นี่เนาะนี่ ผู้หญิงงามก็ได้ป้า
น้องไม้ยำแล้วทำนี้ก็ถือว่าง่ายเหรอ
อืมกำลังอ้อโอ้ใหญ่และซ้ำนี่ โอ้ ทู
โอ้
มารุ่นก้อนเก็บป่ายอันยืนหันเนาะนี่มารุ่นก้อนนะเก็บป่ายนี่ดิของหอยนี่หันนะ มาบัดนี้ป้าดเถอะ เนาะ นี่เนาะ น้องเช้าจะซับแล้วป้าดเถอะ
คุณอ้อเฮอเบิ่งให้คัก
โอเคป้าดโถพี่น้องป้าดที่โถ ผู้หญิงเลิกกระเดาะนะ
มาพอละ
ขุดเอามาโซเนาะ นี่พี่น้องนี่ป้าดที่โถ ครับ ไปไล่อุ้ย <laughs> มามาคือน้องซับเลย นี่ นะพี่น้อง ซับหญ้าแห้ง เอาแก่ก็ว่าได้ อ้าเสียดายดิ โอ้
ยังอ่อนๆนึง
โถ
เป็นแบบแนง
อ่อนๆเนอะ นี่ บักเล่ เห็ดผมหน้ามาคือผมผู้สายนะ <laughs> นี่สมบูรณ์เนาะเนาะบักใหญ่หนึ่งแทะดูซ้ำเลยยาวซ้ำเลย แทะเสาะๆดูโอ้ยเนาะ
โอ้ยน้องผักแกกแล้ว
พอแกงไปเมอนั่งมาหาไว้ เอาไว้ให้เขาเอา นี่พอแกงนะพี่น้องนี่ ปลาล้ำปลาเหลือแท้ๆเด้อนี่ มาเมื่อนั้นน่ะงอยเก็บเนาะ มาเมื่อนี้ได้หน่อขาวมักใหญ่ ไปแล้วไปแล้ว เห็นนะเดี๋ยวนี้ เห็นนะอ้ายอุ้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 ยพี่น้องนี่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 น้องคนนั้นรักเลยอยากกินเนาะเพื่อนตาดิแต่แท้ว่ะ ป้าที่โถซุ่ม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 ซ้ำซุ่มซ้ำ
มีอันหนึ่ง
โอ้มีสองอันนั่นน่ะนั่นบังในกอไผ่เลย
อ้า สับอ่อนโพด
สับอ่อนอะไร
คิดว่ามันน้อย
ยังยัง อืมเสียดายเลยนะอ่อนอุลัวอยู่นี่ แต่ยังอีตัวน้อยเนาะอ้าตัวนี้ก็เลิกๆเนาะ ที่น้องเขาก็สปายค่อยๆแล้ว เย็นเย็นแบบพี่น้อง ปอดแล้วนี่เรียบร้อย ตอนนี้น้องค่อยกำลังซับหน่อไม้เอาเป็นกอค่อย หรือว่าซับหน่อไม้หรือว่าซับกอหน่อไม้ค่อยก็มีหู ยังไม่อ่านเนี่ย
เหมือนกับเนี้ย
เรียบร้อยโอ้ย ก้อยขี้ไก่อะไรน้องค่อยว่า
นี่สองอัน เล่นกันเลย
อุ๊บอุ๊บมีเชิง
อึ๊บ เฮ้ยไม่
หมานเหงนะพี่น้อง ปกไว้ปกไว้ทำลายหลักฐานเนาะ ไปไปรออีกรออีกรออีเห็นอีกก็ถ่ายอีเนาะ เดี๋ยวสิห้ามไปเบิ่งข้างนะ
ไปหาฟังคุณ
เฮ้ยโอ้ยนี่เลยพี่น้อง เห็นตะปูดน้อยหนึ่งเนาะ น้องสาวว่าพอเดี๋ยวไปตื้มกัน
โอ้มันไม่ได้น้อยเลยกู
เออมันวิดีออกข้างนี่
ใหญ่เติบ มันออกอยู่ข้างพี่
อือ
เห็นบ่ ไปชับข้างรั้ว
พูดเข้าไปบ่ ซิกก้นเข้ามาอีก ได้บ่น้ำ ปะแล้วเนาะน้องสาวว่าออกยอม
ยอม
<laughs> ยอมแล้ว
เป็นผิดเป็นทาง
เป็นทิศนะนี่จะทำเอาเอาสิมาเอานอนนี้แต่ว่าน้องสาวนะบุข้างนี้แล้ว โอ้เก็บภาพไม่เต็มจอ นี่ โอ้โหงัดกอไผ่เลยเนาะ นอใหญ่อยู่นะพี่น้อง นี่
เบิ่ง พูดเบิ่งก่อนว่ามันใหญ่ก็
ใหญ่อยู่ปะ โอ้เรียบร้อยพี่น้อง นี่ <laughs> นี่พึ่ง นี่ <laughs> พอดีแกง แอบกิ้วนะซับแอบกิ้วเพิ่น จูบนี่หลายนะพี่น้อง
จะเอ๋
บุปลาเอามาเรียบร้อยไป